ครับสวัสดีครับ วันนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแก่นนะครับ เรามาที่โรงเรียนชนะปิยะอุยนะครับ เพื่อจะส่งเสริมการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายนะครับ ทดแทนอาหารสัตว์ และก็สามารถลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์นะครับ วันนี้เราอยู่กับครูแอนนะครับครูแอนซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนนะครับ แล้วก็ซึ่งผมได้นำหนอนแมลงวันลายเนี่ย ครับเราจะให้เด็กนักเรียนเนี่ย ฝึกวิธีการเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย โดยใช้เศษอาหารจากโรงครัว ใช่ไหมครับ ตอนนี้ครู ได้เก็บอาหารไปสักหน่อยไหมครับ นะครับ เก็บอาหารสักหน่อยนะครับ ฉะนั้นอาหารในโรงครัวเนี่ย เราจะไม่ทิ้งเรี่ยราดละ เราจะไม่ทิ้งให้ไก่ให้หมูกินละ เรามาเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย เพื่อที่จะเอาตัวหนอนเนี่ย ไปให้ไก่ไข่อยู่ข้างล่าง นะครับ อันนี้เป็นหนอนอายุนะครับ ได้ประมาณ 7 วันนะครับ ซึ่งเราจะเลี้ยงต่อนะฮะ เนี่ยหนอน
แล้วต้องเลี้ยงกี่วันคะถึงจะเอาไปเลี้ยงไก่ได้
7 วัน ตัวขนาดนี้เลี้ยงไก่ได้แล้วครับ เลี้ยงไก่ได้ละ อันนี้หนอนอยู่ประมาณเราเลี้ยง 20 กว่าวันนะครับ ซึ่งเราจะเป็นอาหารไก่นะครับ ฝึกให้ไก่เลี้ยงนะครับ
ปลาก็ได้ครับ
ปลาก็ได้ เรามีข้างล่างเนาะนะครับ วันนี้คุณครูครูสง ครับ ครูสงเตรียมสถานที่ไว้ละนะครับ เตรียมสถานที่ไว้ละเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับไป น้อง ลงไปข้างล่างกันเลย วันนี้เดี๋ยวอธิชาตินะอธิชาติจะเป็นคนดูแลหนอนเนาะหนอนเนี่ยของเราจะให้ไก่พื้นเมืองตรงนี้แล้วไก่ไข่ด้วย แล้วก็ปลาด้วยนะอธิชาติมีเลือกนะครับ อันนี้มันโตละ อธิชาติก็ จับหนอนเนาะโกยหนอนเฉพาะที่เราจะเอาเป็นให้ไก่เนี่ยเอาใส่ในถังใส่ในถังก่อน โกยเลยครับ ใครเป็นคนช่วยอธิชาติคนหนึ่งอ่ะ ขึ้นไป
กระเทยไม่กล้ามั้ง
ไก่ขึ้นไป
กล้าจับไหมเนี่ย ลูกกล้าบอกแล้วกล้าจับไหมเนี่ยลูก
จับไปเลย เดี๋ยวนะตักเลย เอามือสองมือตักเลย
มันไม่กล้าจับ
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเราทีเอาไปให้หนอนเนาะเดี๋ยวให้พี่มด ตักเลยครับอภิชาติ จับเอามาเลย
จับใส่เลย
ปนๆได้ไม่เป็นไร
กบมาเลย
โป๊บมาเลย
โกยเลยโกยเลย
อย่างนั้นโกยเลยนั่นแหละ
ไอ้นี่ยิ้มมากับตัวเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนะครับ
เอาเลยใส่เลย
เสร็จ เดี๋ยวให้เพื่อนทำอธิชาติให้อาหารนะครับ โดยใช้เศษผักผลไม้เนี่ยครับเอาอธิชาติยกมาเลยครับ เดี๋ยวอันนี้เราใส่นี้นี่เราจะเลี้ยงให้มันโตเนาะ โอ้ยโอเคพอละพอละนี่อีกนี่อันนี้ อ่ะ นี่นะครับไอชาติคนเลยครับ คน คนโอเคพอละคนพอละ คนโอเคให้มันกิน
ให้นอนกิน
อันนี้อีกหน่อยนึง ให้นะครับให้หนอนกินเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูนะครับเรามาดูว่า จากผักอย่างเงี้ย นะครับข้ามไปคืนนึงเนี่ย มันจะเป็นขนาดไหน เดี๋ยวเราดูลายกันนะครับได้หรือยัง
มันจะโตขึ้น โตขึ้น
ได้พอไหมพอไหมดูซิ มดตักขึ้นน้องเยอะ ตักให้น้อง เดี๋ยวเราไปดูข้อไก่กันนะครับ นั่นแหละใส่เลยถังเลยครับ โอเค
แต่ยัง
อีกใส่อีกใส่อีก อีกถังหนึ่งอีกถังหนึ่ง อีกถังหนึ่งที่ชาตินู่นอีกถังหนึ่ง อ้าวไก่มันกินดีไหม
ใกล้กูนี้ ยืนเลยยืนเลย
เอาละเอาละที่ชาติพอละ ไปเลยครับเป็นไงบ้างค่อยๆดู
กินได้
ใครจะอาหารจะรอเลย
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยๆจะรู้จักมันก็เริ่มกินละ
มีเคยเลย เรื่องตรงนี้
เอาหวานหน่อยที่ชาติหวานลงดินหน่อย จะได้เห็นเอาหนอนเนี่ยเอาหนอนเนี่ยเอาหนอนในถังเนี่ย
หวานให้ไก่ เจ๊ทำไงอ่ะ นอนในถังเจ๊
หนอนในถังเอาหวานลงดินเลย
เอาหวานลงตรงไก่บนพื้นเลย
แกะลงพื้นเลย เอาอย่างเงี้ยให้มันเห็นหน่อย มันเห็นมันคุยมันเกลี่ยเอาละพอละพอละพอละ
ขอให้มันเลย
มาเรามาแอบดูหน่อยชาติเอามาก่อนเดี๋ยวให้ดูไก่ไก่กัน กินแล้วพอละ แค่นั้น อ้าวคราวนี้บอกปลาดุกป่ะเราขึ้นมาเลี้ยงไก่เลย
我等啊，我等
อ้าวพอละ พอละเดี๋ยวไปให้ไก่ ที่เหลือให้ไก่ วันนี้โรงเรียนชนะปิยะอุย นะครับเลี้ยงไก่อยู่ประมาณ80 ตัวนะครับซึ่งเราจะได้ ให้น้องวิชาติเนี่ย เอาหนอนแมลงวันลายให้ไก่ลองฝึกกินนะครับทีละน้อยนะครับวิชาติครับ ค่อยให้เลยครับโปรยให้ทีละน้อย ไม่ต้องให้เยอะมันไม่ค่อยกินหรอก
ก็กินได้ครับลูกใช่ไหม
มันฝึกก่อน
หมดละ นี่
ถ้าเวลาหนอนมันอยู่เงี้ย
ดี
มันเวลามันอยู่ตีแห้งเนี่ยถูกครับ มันจะบ่หนีไปไหนถ้ามันแห้ง เดี๋ยวไก่ก็จะกินเอง ส่วนพวกกินล่ะ
ครับกินรู้กันนะครับ กินรถอ่ะ นี่เราสองเลย กินแล้วมันค่อยๆกิน
มดออกมา มด ดู ไก่ยังกล้ากล้ากลัวกลัว โอเคไอ้ตัวนี้เริ่มอร่อยละเริ่มอร่อยละ
มดไปมดไปนี่
เริ่มอร่อยละ โอเคครับครูครับ ผู้สงครับผู้สง คือหนอนของเราเนี่ยมีสองอย่างนะครับ คือถ้าเรา ก็สามารถใช้เศษขี้ไก่ก็กิน นะครับ แต่ถ้าเป็นหนอนให้กินเศษขี้ไก่เนี่ย เราไม่ให้ปลา เนาะแต่ถ้าเราให้ไก่เนี่ยเราควรใช้พวกเศษอาหาร เนี่ยที่ไก่ไม่กินแล้วเนี่ยเราเก็บมาให้ไก่อย่างเช่นนี้ นะครับตกเรี่ยราดให้ไก่กินหรือไข่ที่มันแตกแล้ว ผลไม้ก็ให้มันกินทั้งหมดเลย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงครูสง ถ่ายรูปส่งไลน์ผมด้วยเนาะ ส่งไลน์ผมด้วยว่า โครงการของคุณหมอมอสเนี่ยที่เขาเอาหนอนแมลงวันให้โรงเรียนตชดเนี่ย นะครับผลสำเร็จเป็นไงบ้าง วัตถุประสงค์ของเราคือ เราจะให้ลดต้นทุนค่าอาหาร ตอนนี้มันกินหนอนละอาหารเราจะเริ่มลดละ นะครับ แล้วก็เราจะได้เศษอาหารจากครัวเรือนจากโรงเรือนของเด็กๆที่มาให้ ไก่ไข่ ของเรากินกันนะครับโอเคครับครับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแก่นนะครับ วันนี้เราอยู่กับครูสงนะครับ โรงเรียนชนะปิยะอุยนะครับ เดี๋ยวเรารออีกสัก2-3 วันนะครับ เราจะเข้ามาติดตามดูการเพาะหนอน แมลงวันเพื่อให้ไก่ไข่กินนะครับสำหรับวันนี้ครับผมหมอตุ๋ยปศุสัตว์ครับ
อันนี้มันผสม
มอสครับมอสครับ แล้วทางโน้นครับเจ ครับเจนะครับ เน็ตนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดูเนี่ย